สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้เลยนะครับโอ้โหงานเข้าริชาร์ลิสันแล้วนะครับ FA เนี่ยเตรียมสอบเหตุริชาร์ลิสันครับปาพลุไปหาแฟนบอลหลังยิงประตูได้นะครับในเกมเมื่อกี้เลยนะครับ มีรายงานนะครับว่าริชาร์ลิสันครับเตรียมโดน FA เนี่ยสอบสวนในจังหวะที่เขาเนี่ยปาพลุไปในทิศทางที่แฟนบอลอยู่หลังจากยิงประตูพาเอเวอร์ตันเอาชนะเชลซี1-0ครับเป็นประตูโทนในเกมนี้ด้วยนะประตูเดียวนะฮะ กองหน้าชาวบราซิลครับแย่งบอลจากแอชปิลิเกต้านะครับก่อนจะรับบอลคืนจากเดมรายเกและยิงผ่านเมนดี้ครับเข้าประตูไปส่งให้ทีมเนี่ยขึ้นนำแล้วก็ชนะ1-0ด้วยนะครับ ริชาร์ลิสันเนี่ยวิ่งไปแสดงความดีใจและมีผู้จากแฟนบอลเอเวอร์ตันเนี่ยปาลงมาด้วยนะครับก่อนที่ริชาร์ลิสันเนี่ยจะหยิบพลุขึ้นมาแล้วก็ปากลับขึ้นไปในทิศทางที่แฟนบอลอยู่บนอัฒจันทร์นะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่มุมสนามของกูดิสันปาร์คนะครับซึ่งมีส่วนที่มีแฟนบอลอยู่นั่งชมอยู่ด้วยนะฮะและยังไม่มีความชัดเจนว่าพลุเนี่ยมันไปตกลงอยู่ตรงไหนนะครับ เควินเฟรนนะครับผู้ตัดสินในเกมดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ลงโทษริชาร์ลิสันครับกระนั้นรายงานว่าระบุว่า FA เนี่ยจะทำการตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะครับ ต้องย้อนไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ครับฮาวิเอเลียนเนี่ยดาวรุ่งของลิเวอร์พูลครับโดน FA ติดต่อหาหลังเขาเนี่ยหยิบพลุขึ้นมาฉลองในตอนที่ทีมของเขาเนี่ยคว้าแชมป์คาราบาวครับนะครับ การกระทำของริชาร์ลิสันครับก็โดนวิจารณ์อย่างหนักบนโซเชียลมีเดียครับโดยพูดถึงกันว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับและมีคนยกตัวอย่างเหตุการณ์เมื่อปี 2002 ครับที่เจมี่คาราเกอร์เนี่ยโดนไล่ออกจากถูกปาเหรียญใส่แล้ว โต้ตอบกลับนะด้วยการปาเหรียญกลับไปหาแฟนบอลนะครับโอ้โหก็เมื่อกี้เป็นเกมที่เชลซีแพ้ให้กับเอเวอร์ตันครับคากูดิสันปาร์คเลยครับ1-0และเป็นประตูโทนประตูเดียวของริชาร์ลิสันด้วยนะครับแล้วก็มีการปาพลุครับก็เลยต้องโดน FA สอบเหตุในเรื่องนี้ครับตอนนี้ก็ต้องรอครับว่าจะเป็นยังไงนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับสวัสดีครับ